สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ Audio Podcast EP 29 เสนอตอน คุณหนูนะ พักผ่อนแล้วก็ไปใช้ชีวิตทางโลกแล้ว บรรยายธรรมโดยคุณหนูนะ คุณหนูนะอยากเล่าเรื่องชีวิตช่วงนี้นะคะ อย่างน้อยก็เป็นประสบการณ์ช่วงเวลาหนึ่งที่ มีประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณหนูนะค่อนข้างน่าเบื่อชีวิตมาก เพราะว่า คุณหนูนะ อยากจะ ไปเที่ยว ห้างไปเที่ยวคาเฟ่ไปที่มีความสุขอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน คุณหนูมีความใฝ่ฝันหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่อยากเดินตามความฝันเป็นไอดอลทางจิตวิญญาณเป็น ตัวผู้นำจิตวิญญาณก็ได้แต่ว่า คุณหนูอยากเป็นไอดอลความสวยความงามก่อน คุณหนูมีความฝันหลายสิ่งหลายอย่างอยากโดดเด่นเหลือเกิน อยากเป็นผู้สอนธรรมะอยากเป็นผู้ชี้ทางธรรมะ ผู้เป็นผู้นำความคิดในสอนรักษาศีลเป็นคนดีงดงามค่ะ แต่ช่วงเวลานี้รู้สึกได้เลยว่าเดือนตุลาคม 2025 นี้เป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงของคุณหนูละ และรู้สึกว่าต่อจากนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแหละ เราคงใช้ชีวิตอยู่ตัวเองเงียบๆไม่ได้ คุณหนูมีหน้าที่ทางโลก และทางธรรมทางจิตวิญญาณที่ต้องทำซึ่งถ้าทางโลกคุณหนูนะไม่ออกไปใช้ชีวิตทางโลกกับสังคมผู้คนเลย คุณหนูนะจะไม่มีพลังชีวิตเลย พลังชีวิตคุณหนูนะอ่อนกำลังลงมาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ยอมใช้ชีวิต ก็คิดว่าอยากอยู่ตัวเองเงียบถอยตัวเองอยู่คนเดียวเงียบสงบสงบ มันกลายเป็นชีวิตที่อึดอัด หน้าอกจากะสี่ มันมีความรู้สึกจิตวิญญาณบอกว่าต้องออกไปข้างนอกนะ แต่คุณนะก็ไม่ออกไป อาจจะคิดว่าเก็บเงินไว้ก่อนอาจจะว่า ไม่อยากไป ยังไงดีอยากเก็บเงินนั่นแหละประเด็นคืออยากเก็บเงินคือใช้ค่าใช้จ่ายมัน เงินมันส่วนตัวมันมีมากแล้วค่าใช้จ่ายคือไปเที่ยวห้างไปเที่ยวนี่ก็ต้องใช้จ่าย และอีกอย่างคือ คุณหนูนะก็เชื่อว่าเงินมันเข้ามาเองเรื่อยๆแหละแต่คุณหนูอยากอยู่คนเดียวอยากวัดธรรมอยากฝึกจิตใจสงบสุขนี่คือประเด็นหลักสำคัญ ที่คุณหนูอยากสงบเงียบตัวเองเงียบ แต่มันก็ทำไม่ได้นะ จิตใจคุณหนูนะสงบทุกอย่างอุเบกขาทุกอย่างนะคะตอนเนี้ย แต่ที่พลังชีวิตหมดไปคือคุณหนูมีโซแพน มีพันธสัญญาที่ต้องทำเพื่อผู้คนทั้งโลกในทางโลกโดยเฉพาะส่วนมาก และทางธรรมก็ต้องดึงดูดคนทั้งโลกเข้ามาสู่ทางธรรมจิตวิญญาณได้ นี่แหละคือเหตุผลที่คุณนัท คงกลับไปใช้ชีวิต ทางธรรมทางจิตวิญญาณด้านเดียวไม่ได้แล้ว ก็เลยตัดสินใจออกพอดแคสต์29บอกว่า คุณหนูนะต้องไปแล้วไปใช้ทั้งโลก แต่คุณหนูนะเป็นคนรักษาศีลห้ามากก็ควรจะรักษาศีลห้าต่อไปแหละ แต่แน่นอนว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับ เพื่อนไม่ดีสังคมไม่ดีหรอก เราก็อยู่ห้างคาเฟ่ของเราต่อไปนั่นแหละอยู่ห้างคาเฟ่ประจำตัวนั่นแหละ ถ้าคุณหนูอยู่ห้างคาเฟ่ก็ดูสาวสวยรักวันๆก็มีความสุขแล้วไปมากสุดก็คือไปร้านพันทางไปวัดใต้ไปศาลเจ้าแม่กวนอิม ไม่มีความสุข คุณหนูนะจะไม่เที่ยวกลางคืนเด็ดขาด คุณหนูไม่เคยกินเหล้า ไม่เคยกินเบียร์ ยกเว้นไวน์เมื่อก่อนเคยกินไวน์เมื่อ10 กว่าปีก่อนตอนนี้ก็ไม่กินหวยลอตเตอรี่ก็ไม่เล่นไม่ยุ่งเลย15 ปีแล้วนะไม่เล่นเลยไม่ยุ่งเด็ดขาดคุณนะบริสุทธิ์เป็น spiritual idol ตัวอย่างบุคคลแห่งความดีงาม จะเดินทางทางความดีงามเป็นตัวอย่างให้บุคคลอื่นๆอีกหลายคนนะคะ ตอนนี้พลังงานเบื้องบนทั้งหมดทั้งปวงช่วงตุลาคมเปลี่ยนแปลงดวงตาของเลยนะอัดดวงดาวย้ายอะไรตามแต่ มันไม่เหมือนเดิมมันเหมือนกันยายนแล้ว มันอาจจะว่ามันไม่ใช่เรื่องของดวงตามันก็เป็นตั้งแต่เดือนกันยายนแหละ เบื้องบนให้ออกไปแต่คนนั้นก็พยายามถอยกลับมาอยู่เองเหมือนกัน แต่ตุลาคมนี้มันชัดเจนมากเพราะว่าเสียงไปเรียกร้องข้างในเหลือเกิน เสียงเรียกร้องจนกระทั่งเราว่าต้องออกไปนะคุณต้องออกไปข้างนอกได้แล้ว ก็ออกไปใช้สังคมคุณต้องการเพื่อนดีๆสังคมที่เขาแต่งตัวดีสังคมคนหน้าตาดีสวยน่ารัก หรือคนแต่งชุด JK โกลิติโรต้าหรือโรต้าหรือคนมีความสุขบอกว่า มีความสุขแบบที่สังคมโลกเขามีกันแต่เลยนะก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวแหกคอเหล้าเลยขาดไม่ยุ่งเลยขาดไม่ไปกินเหล้าเลยขาดแล้วก็ไม่ไปร้านเหล้าเลยขาดด้วย ไม่มีทางไปแล้วก็คุณนะก็จะเป็นร้านคาเฟ่ โรบินสันนี่แหละ ตอนนี้PodCast ธรรมะอาจต้องหยุดพักเบรกสักพักก่อนนะคะ ก็PodCast EP 9พิเศษนี้ก็เรียกว่า เรามาพักผ่อนกายใจวิญญาณนะคะสำหรับใครฟังย้อนหลังก็ได้นะคะทุก EP สำคัญมากเดี๋ยวเว้น EP พิเศษแต่อันนี้ EP episode เฉพาะว่า เฉพาะทางเฉพาะวันเวลาวันนั้นแต่ส่วน EP ธรรมดาทั่วไป คือมันไร้กาลเวลาฟังอีก100 ปี1,000 ปีก็ฟังกลับฟังได้แต่ฟัง EP พิเศษคือช่วงเวลานี้นะครับ แต่ฟังก็ดีนะครับได้รู้จักคุณหนุนะมากขึ้น คุณหนุนะมีคำสำคัญประวัติตัวเองก็เรื่องเล่าที่ผ่านมาก็เยอะแยะ สมัยก่อนนะคะ แปลกดีนะครับสมัยก่อนอยู่บ้านได้สะนะ พี่ชายชวนไปกินเหล้าไปร้านเหล้านะ เดี๋ยวนะนี่ปฏิเสธตลอดเวลา ไม่รู้ไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยแต่ก็ปฏิเสธได้นะอยู่บ้านคนเดียวสบายสบายนะสงบสุข แต่ตอนนี้คุณหนูนะเพราะว่าคุณหนู สวยน่ารักมากขึ้นเปล่งปลั่งมากขึ้น งดงามมากขึ้น มาทำให้คุณหนูนะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิต แบบไง แบบทางธรรมทางจิตวิญญาณแบบอย่างนั้นได้อีกแล้วไม่สามารถกลับไปสงบเงียบได้แล้ว คุณหนูนะมีหน้าที่ที่ต้องทำ มีพลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องทำ โดยการเป็นไอดอลทางจิตวิญญาณหรือ spiritual idol ความโดดเด่นอีกมากมาย ไม่น่าเชื่อนะชีวิตคุณหนูนะก็ไม่คาดคิด คุณหนูนะอยากอยู่คนเดียวสงบสงบนะคะความจริงเลือกได้ก็อยากสงบสงบสุขบรรลุนิพพานแล้วก็จบชีวิตไปเลยก็ดีเหมือนกัน อยากกลับบ้านไปเลย แต่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าชีวิตมันต้องไปตามไทม์ไลน์เส้นทางเวลา ขั้นตอนอายุที่คุณหนูเดินตั้งแต่เดินมาเรื่อย แต่เลือกได้ก็อยากไปนะแต่ว่ามันไปไม่ได้ไม่บอกว่า คุณหนูนะมีหน้าที่ทั้งโลก ทั้งทางธรรมทางจิตวิญญาณต้องทำให้ผู้คนตื่นรู้ทรงทางธรรมดึงคนทั้งโลกเข้าสู่ทางธรรมจิตวิญญาณให้ได้ นี่แหละคือภารกิจของเรา แต่มันต้องค่อยเป็นไป แต่คุณนะก็จะเป็นประกายตัวอย่างคือจะโดดเด่นในเรื่องความสวยความงามนั่นแหละ สักวันนะคุณหนูก็แล้วอาจจะจัดฟันหรือทำอะไรเงี้ยหรือจัดฟันเดียวแหละต้องงานศัลยกรรมคงไม่ฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์หรอก ไม่ไร้ใหม่หรอกก็ปกติเลยแล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขกายสุขใจ แล้วก็ขอพวกเรานะครับ ถ้าเราอยู่บ้านแล้วมันอึดอัดอยากฝากบอกไว้นะฝากบอกทิ้งท้ายว่าถ้าอยู่บ้านแล้วอึดอัดออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเลยนะอันนี้ก็เป็นพอดแคสต์ที่อยากบอกทุกคนว่าออกไปใช้ชีวิตข้างนอกอะ ไปมีความสุขตัวตนที่แท้จริงเรา อยากใช้ชีวิตตัวก็ต้องมาดู Netflix ต้องมาดูพอดแคสต์ ต้องมาดูหนังดูซีรีส์ดูอนิเมะอย่างเดียว ชีวิตมันหาประสบการณ์ได้หลากหลาย โดยเฉพาะ Gen Z Gen Y ทั้งหลาย หรือว่า Gen Alpha ด้วยนะชีวิตมันต้องหาประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่แน่นอนว่าเราไม่ทำผิดบาปเด็ดขาดแล้วก็พยายามตนว่า เราจะไม่ทำผิดบาปอย่างใดรักษาศีลห้าข้อเป็นอย่างน้อยให้ได้ เนี่ยคือสิ่งสำคัญมาก และคุณนะคงไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเดียวได้แล้ว น่าเบื่อมาก ทางบ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะอยู่บ้านคนเดียวเฉยๆก็ได้ แม่ก็ทำกับข้าวให้กินทุกวันแต่ว่ามันน่าเบื่อมากเลยชีวิตตอนนี้มันน่าเบื่อสุดๆเลย น่าเบื่อแต่ว่ามันน่าเบื่อทางจิตวิญญาณแต่คุณหนูนะตัวภายนอกครับอยากอยู่นี่นะอยากอยู่บ้าน แต่ว่าจิตวิญญาณภาษาความรู้สึกดวงตา มันอยากออกไปแต่มันต้องเป็นตั้งแต่เดือนกันยายนนั่นแหละ มันน่าเบื่ออยากออกไปแต่ว่าคุณนะก็ไม่อยากออกไปเพราะว่า อยากจะ ใช้ชีวิต อยู่บ้านสงบสงบอ่านหนังสือธรรมะ อ่านหนังสือจิตวิญญาณหรือเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อน แล้วมันก็ถึงเวลานะคะ กลายเป็นว่าคุณหัวหน้าต้องไปเฉิดฉายแล้วภายนอกอีก เนาะมันทำไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำ แล้วนี่คือสิ่งที่คุณนะต้อง บอกทุกคนรับทราบนะคะว่า คุณนะมีภารกิจทางโลกและทางธรรมทางจิตวิญญาณ ที่ต้องช่วยคนอีกมากมาย หวังว่าทุกคนจะสุขกายสุขใจนะคะPodCast EP 9ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วก็ ลองดูนะว่า ทุกคนจะใช้ชีวิตยังไงต่อจากนี้ เราจะ บุกเบิกตัวเองไงแล้วก็ ไปตามเสียงเรียกของหัวใจของเราเองไปตาม passion ตัวแท้จริงเรา ไปใช้ชีวิตดีที่สุดในแบบของเราเองในเวอร์ชันตัวแท้จริงของเรา นะคะคุณนาก็ต้องไปแล้ว นะไปใช้ชีวิตแล้วไปชีวิตทางโลกทางธรรมแล้ว นะแล้วก็ต้องเป็นประกายสองด้านนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะแล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังใจคุณหนูนะด้วยนะ ทำช่อง TikTok คุณหนูนะและ IG คุณหนูนะและ Facebook ส่วนตัว Suzutsuki Tomoyo ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอทุกคนพบความสุขกายสุขใจต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ